ก็สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนท่านผู้ฟังแฟนรายการที่เคารพทั้งหลาย 8:40 นาที วันนี้เข้าช้าไป10 นาที แต่ว่าผมแจ้งทางเฟซละ คือให้พยายามสังเกตตรง เวลาไลฟ์สดให้สังเกตให้ดูที่เฟซบุ๊ก ของคุณเทิดเกียรติ จะพิมพ์ไว้ตลอดนะฮะ เพื่อให้ ประชาชนคนฟัง FC แฟนคลับทั้งหลาย ได้รู้ว่าวันนี้มีเข้ารายการหรือไม่เข้ารายการ เดี๋ยวจะพิมพ์ไว้ วันนี้ 14 พฤษภาคม ไลฟ์สดเจาะข่าวไทย 8:40 นาที ข่าวสปป.ลาว 9:30 นาที จะทำไว้ให้เห็นตลอดนะครับเปิดเข้าไปดูแต่ปกติมันจะเป็น 8:30 นาทีกับ 9:30 นาทีแต่วันนี้พิเศษหน่อย เข้าช้าเอาเพลงช่วย2เพลง ก็โอเคฮะ เดี๋ยวคืนนี้ผมก็จะตั้ง ให้มันเป็นปัจจุบันก่อน เพื่อจะดูว่ากำลัง เข้าสดอยู่โอเค ไลฟ์สดเจาะข่าวไทย 8:40 นาที ในปัจจุบัน โอเคครับ ก็ ถือโอกาสต้อนรับท่านทั้งหลายน้องตุ๊กติ๊กเข้ามาแล้วคนแรกเลยโอเคขอบใจมาก ก็ถือโอกาสทักทายพี่น้องประชาชนคนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สบายดีไอ้น้องที่ฮักที่เคารพทั้งหลาย ก็มีข่าวอยู่ตลอดว่าแม่นว่าลายที่สองนั้นแม่นหรือยัง ใช่หรือว่าใช่ว่าเสียชีวิตเพราะโควิดแต่มีคนเสียชีวิตแน่นอน แล้วก็มีการไลฟ์สด ตั้งแต่นำศพออกจากโรงหมอ จนกระทั่งไปฮอดวัด แต่ว่าทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการแถลงข่าวของทางรัฐบาลยังบ่ได้แถลงโดยชัดเจนเพราะนั้นยังบอกว่าเดี๋ยวไปว่าช่วงของเวลา 9:30 เวลาของสปป.ลาวเจ้า แต่ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของข่าวไทย สิ่งที่อยากจะหยิบยกขึ้นมาพูดในวันนี้ เป็นเรื่องราวของ ระบบอินเทอร์เน็ตระบบ Wi-Fi ที่อยากมาพูดมาวิเคราะห์ให้ฟัง ประเดี๋ยวนี้เวลานี้ อินเทอร์เน็ตมันเป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานไปแล้ว ตอนนี้ทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES หรือดิจิทัล ของประเทศไทย เตรียมตั้งคณะทำงานรองรับเพื่อลดความเหลื่อมล้ำคิดค่าบริการราคาถูกหรือไม่เก็บ ค่าบริการจากผู้มีรายได้น้อยเลย ผู้รับผลกระทบจากโควิดก็ไม่ควรไปเก็บเขา อันนี้เป็นแนวคิดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล เสนาบดีของรัฐบาลไทยในวันนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องดีครับไปดูรายละเอียดของข่าวแล้วผมจะวิเคราะห์ให้ฟังทั่วประเทศเลยWi-Fi ทั่วประเทศเลย วันนี้เอาเรื่องนี้ฮะเรื่องโควิดเดี๋ยวพูดให้ฟัง วันนี้เราเจาะเกาะความจริงประจำวัน ศุกร์ที่ 14 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2564 เอ๊ะสัญญาณเสียงมาจากไหน ปิดไม่สนิท <laughs> คุณเทิดเกียรติ วันนี้เราเจาะกรอกความจริงประจำวัน ศุกร์ที่ 14 เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2564 นะครับ ท่านทั้งหลายข้อมูลข่าวสารที่ได้มา เมื่อวานนี้ คือวันที่ 13 นะฮะ วันที่ 13 เดือนพฤษภาคมเมื่อวานนะ จากการประชุมของคณะผู้บริหารกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือตัวย่อเป็นภาษาอังกฤษกระทรวง DES เมื่อก่อนเป็น DSI เมื่อก่อนเป็น กระทรวง DT อันนี้เป็น DES แล้วก็หัวหน้าหน่วยงานในสังกัดครั้งที่2ในการประชุมประจำปี 2514 ที่มีคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ เสนาบดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นประธานโดยมีคุณทศพลเพ็งส้ม ในฐานะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่ประจำกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม แล้วก็มีนายเนวิน ช่อชัยทิพย์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม มีคุณเอกสิทธิ์คุณานันทกุลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม รวมไปถึงนางสาวอัชรินทร์ พัฒนพันชัย คนนี้เป็นปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมพร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวงดิจิทัลทั้งหมด เข้าร่วมประชุมกัน ที่ประชุมได้รายงานความคืบหน้าสืบเนื่องมาจากการประชุม Top Executive ครั้งที่ผ่านมาโดยหารือประเด็นสำคัญอาทิเช่นการผลักดัน ให้อินเทอร์เน็ตเป็นสาธารณูปโภค พื้นฐานอันเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ย เหตุผลของกระทรวงดิจิทัลดีนะ บอกว่าปัจจุบันนี้อินเทอร์เน็ตมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของ มนุษย์เราทุกคนแหละ ทั้งการทำงานการศึกษาการติดต่อสื่อสารขณะนี้ กระทรวง DES หรือดิจิทัล อยู่ระหว่างการเสนอร่างคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อเสนอแนวทางผลักดันให้อินเทอร์เน็ตเป็นเครื่องมือสำคัญในการลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม ตลอดจนมีค่าบริการราคาถูก หรือไม่คิดค่าบริการเลยสำหรับผู้มีรายได้น้อยหรือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการที่โควิดมันระบาดอยู่เวลานี้ เป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากไอ้โควิด -19 นอกจากนี้ที่ประชุมรับทราบความก้าวหน้าไอ้เรื่องการทำงานระดับภูมิภาคการใช้ระบบ e-office ในหน่วยงานอย่างนี้เป็นต้น ท่านทั้งหลายครับขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเปิดเผยบอกว่า สังคมยุคปัจจุบัน ประชาชนมีความจำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตในชีวิตประจำวัน เพื่อเข้าถึงการสื่อสาร ติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านโซเชียลมีเดีย แล้วก็มีเว็บไซต์ต่างๆสามารถที่จะได้รอบรู้เท่าทันสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงและความเคลื่อนไหวของโลกได้อย่างรวดเร็วที่สุดแบบไม่มีพรมแดนและอินเทอร์เน็ตยังช่วยอำนวยความสะดวกให้บรรดาพี่น้องประชาชนคนเป็น ประชาชนในช่วงสถานการณ์การระบาดของไอไวรัสโควิด -19 เช่น ทำอะไรบ้างของไทยนะ การลงทะเบียนรับสิทธิเยียวยาจากรัฐบาล การซื้อสินค้าการชำระเงินผ่านระบบออนไลน์ ไอ้ทั้งหมดนี่มันล้วนแล้วแต่ว่า ต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตรองรับทั้งสิ้นมันถึงจะทำได้ ทางกระทรวงดิจิทัลจึงพยายามผลักดัน ให้อินเทอร์เน็ตเป็นสาธารณูปโภคพื้นฐาน ที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วและกว้างขวางยิ่งขึ้นมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าจะทำทำไมจะทำไม่ได้ทำได้อยู่แล้ว ท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิยังบอกว่าหากดำเนินการสำเร็จ จะถือเป็นการช่วยเหลือและลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับบรรดาพี่น้องประชาชน ที่ประสบภาวะยากลำบากจากสถานการณ์ตอนนี้ เช่นเดียวกับที่ภาครัฐดูแลเรื่องค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปาตามสิทธิประชาชนที่ได้รับจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไง พอได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อไปนี้เอาเรื่องอินเทอร์เน็ตด้วยนะ นี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่ได้มา ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของคุณเทิดเกียรติฐานะสื่อสารมวลชน จะได้ขยายความ และพูดจา อภิปราย ให้พี่น้องประชาชน ได้รับฟังรับรู้ ถือได้ว่าเหยี่ยวพญาตัวนี้ เป็นการอภิปรายนอกสภาของเหยี่ยวพญา ว่ามีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับระบบอินเทอร์เน็ต เกี่ยวกับระบบ Wi-Fi Wi-Fi ก็มาจากอินเทอร์เน็ตแหละ ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตมันจ่าย Wi-Fi ไม่ได้อะ เพราะนั้นเรื่องนี้สำคัญมากเนื่องจากว่าอะไร ท่านทั้งหลายฟังนะครับ ทุกวันนี้ เรื่องของดิจิตอลเรื่องของอินเทอร์เน็ตเรื่องของเว็บไซต์ ทุกสิ่งทุกอย่างใช้ระบบคอมพิวเตอร์ระบบอินเทอร์เน็ตหมด โทรศัพท์มือถือเราใช้กันได้หมด ลงทะเบียน เป็นผู้ชนะเป็นผู้แพ้อะไรก็แล้วแต่ ที่รัฐบาลให้การเยียวยาช่วยเหลือกรณีโควิด -19 มันต้องใช้ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเท่านั้นแหละ ถ้าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วทำไง เวลานี้โรงเรียนปิดเพราะว่าอะไรโควิดระเบิดไอ้ระบาด ก็ได้ระเบิดก็ได้โควิดมันระเบิดน่าดูเลยอะเหมือนมันวางบอมบุ้มบุ้มระเบิดมันไม่ใช่ระเบิดเวลามันโยนระเบิดใส่โลกมนุษย์เลยอะ ไอ้สงครามโลกครั้งที่3ของไอ้เจ้าโควิดมรณะ ท่านทั้งหลาย พอมีโควิด เวลานี้ระบาดกันไปทั่วโรงเรียนต้องปิดต้องหยุด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตโอ้โหมาเยอะเลยเข้ามาเยอะเลยแฟนรายการจากตุ๊กติ๊กก็เป็นธนาทิตย์ เป็นคุณน้อยเลิฟรี่ จากประเทศลาวนะครับคุณน้อยเลิฟรี่ เลิฟรี่เลิฟเวอรี่คุณน้อยเลิฟรี่ขอบใจหลายๆนะน้องสาวน้องสาวแล้วก็โอ้ท่านร้อยเอกนุต้าพาลีบุญ จากค่ายทหารของไซยบุรีเจ้าขอบใจหลายๆไอ้ แล้ววงที่เด่นนภามาทั้งวงเลยจากหนองกี แล้วก็เอ็มมันนี่เอ็มมันนี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นคนคนไทยหรือคนลาวผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็ นักรบ สุนทรทรงบรรพต <laughs> คนใกล้ตัวน้องเสา จากนครหลวงเวียงจันทร์คุณสุนทรได้อยู่เมืองไทยอ่ะ ไอ้น้องเท่าไหร่คุณเอ๋ว่าต่อเพราะเวลามันน้อยมีเวลาเหลืออยู่แค่ประมาณ8 นาที ชีวะให้ฟังว่า ระบบอินเทอร์เน็ต มันมีความ สำคัญต่อชีวิตมนุษย์ประจำมื้อประจำวัน ตอนนี้โรงเรียนปิดเพราะว่าไอ้โควิดมันระบาด เมื่อโรงเรียนปิดจะเรียนกันแบบไหน เรียนผ่านระบบอินเทอร์เน็ตฮะของประเทศไทย เรียนผ่านระบบอินเทอร์เน็ต แปลว่าคุณครูอาจารย์ก็สอนผ่านระบบอินเทอร์เน็ต นักเรียนนิสิตนักศึกษาอยู่ที่บ้าน เรียนอยู่ที่บ้านต้องมีอินเทอร์เน็ต ไม่มีอินเทอร์เน็ตจะเข้าเรียนเข้าศึกษาเข้าดูได้อย่างไรว่าอาจารย์สอนแบบไหนยังไง ถูกไหมถูก ถูกใช่ไหม เพราะนั้นถือได้ว่าอินเทอร์เน็ตสำคัญที่สุด เมื่อขยายอินเทอร์เน็ตไปทั่วแล้วอย่างนี้เนี่ยถือได้ว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันเป็นสาธารณูปโภคในขั้นพื้นฐานสำคัญไปแล้ว ปกติมนุษย์เราจะมียารักษาโรคมีอะไรต่อมีอะไรใช่ไหม 4-5 อย่างกันนะ 3-4 อย่างกันนะ แต่ว่าตอนนี้ต้องเพิ่มคำว่าอินเทอร์เน็ตเข้าไปด้วย ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ต ตายยังเขียดเลยเวลานี้ ข้อมูลข่าวสารโลกโซเชียลมีเดีย จากอินเทอร์เน็ตทั้งนั้น นี่เมื่อวานนี้ก็ท่านผู้กองนี่แหละนุต้า ร้อยเอกนุต้าพร้อมด้วยน้องตุ๊กติ๊กพากันไปที่ไสยบุรีคุณเอบอกเอาจากการเรียนโทรผมโทรศัพท์ประสานท่านร้อยเอกนุต้า ให้ไปจัดการเองเพราะว่าน้องตุ๊กติ๊กนี่บารมียังไม่ถึง ติดต่อประสานงานแล้วประสานงานอีกเชื่อว่า ของอะไรอ่ะ ของลาวโทรคมนาคมอ่ะถ้าลาวโทรคม ยังไม่ได้มาสักทีก็เลยให้ ไหว้วานท่านร้อยเอกนุต้าไปประสานงานเอง เอารถใหญ่ไป เอารถยนต์นั่นแหละรถปิกอัพเขามีของเขา4 ประตู ก็คาดว่าจะได้วันนี้เช้านี้ว่างั้นเท่าที่คุยกับน้อง ตุ๊กติ๊กเมื่อคืนนี้ก็บอกว่าคิดว่าได้เช้านี้ เดี๋ยวก็ไปพูดในช่วงเวลาของภาคภาษาลาวกันแล้วกัน ก่อนนี้มาพูดต่อเดี๋ยวเวลามันจะหมดซะก่อนเหลือเวลาแค่6 นาที 7 นาทีแค่นั้นแหละ ระบบอินเทอร์เน็ตจึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชีวิตประจำวันของคนไทยและคนทั่วโลกบอกให้เลย โควิดมันมาเนี่ยระบาดไปทั่วโลกเพราะนั้นอินเทอร์เน็ตต้องได้ทั่วโลกเหมือนกันนะครับ คนไทยเราก็ตื่นตัวคนลาวก็ยิ่ง 5G แล้วเวลาเนี่ยของไทยเราก็ 5G แล้วครับนะเหมือนกัน นะ เพราะนั้นไม่ว่าอะไรอะไรต้องผ่านระบบอินเทอร์เน็ตหมด รัฐบาลไทย ในยุคของคสช.ที่เขาทำไว้ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในยุคนั้นเป็นนายกรัฐมนตรี จัดให้มีศูนย์กระจาย Wi-Fi อินเทอร์เน็ตทุกหมู่บ้านทั่วประเทศไทย สุดยอดนะสุดยอดนะ สิ่งดีๆต้องชื่นชมและก็ชมเชยผมพูดมาตลอดแล้วก็ชื่นชมและชมเชย พระท่านนายกรัฐมนตรีมาโดยตลอดโดยเฉพาะกระทรวงดิจิทัล ในยุคนั้นสมัยนั้น ที่มีแนวความคิด ว่าจะวางระบบ Wi-Fi คือมี ศูนย์กลาง กระจายสัญญาณ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตทุกหมู่บ้านทั่วประเทศไทย ท่านทั้งหลาย เริ่มแรกเขาทำได้เท่าไหร่ทำได้แค่รัศมีวงกลมประมาณ100 เมตรเท่านั้นนี่เท่าที่ผมถามจากเจ้าหน้าที่ของ TOT โดยตรงเลย เราถามเจ้าหน้าที่โดยตรงเลย เพราะว่าเขาติดอยู่เมื่อก่อนนี้บ้านผมมีที่พักห้องพักอยู่ที่ บ้านโกรกประดู บ้านไทรงามเพราะนั้นจากจุดที่เขาตั้ง ที่บ้านไทรงาม ตรงศาลากลางหมู่บ้านที่จริงศาลาท้ายหมู่บ้าน มาถึงบ้านห้องที่ผมสร้างไว้ที่ทำไว้ที่อยู่นั่นน่ะ ไม่เกิน100 เมตรมันก็รับได้สัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi รับได้ ถามว่าขยายอย่างนี้ โอเคเริ่มต้นเบื้องต้นผมก็พูดมาโดยตลอดว่าเอาละ นี่การเริ่มต้นนับหนึ่งก็ดีกว่าไม่นับหนึ่งเลยพอเริ่มต้นนับหนึ่ง รัศมีกระจายเป็นวงกลม หมายความว่า เสาไวไฟตั้งอยู่ณศาลากลางหมู่บ้านขยายออกไปได้100 เมตร เพราะนั้นบ้านใครหลังคาเรือนไหนอยู่ในรัศมี100 เมตร รับ Wi-Fi ฟรี ผมก็บอกว่าเอารัฐบาลนั้นเขาทำให้แล้ว100 เมตรรัฐบาลต่อไปก็เอาสิ เพิ่มพลังงาน เพิ่มแรงความแรงของเน็ตใช่ไหมเพิ่มเข้าไปให้มันได้200 เมตร300 เมตร500 เมตร 1,000 เมตร คือ1 กิโล ผมบอกให้เลยเมื่อไหร่ ที่รัศมี ของการกระจาย Wi-Fi ทั่วประเทศ ทำได้สำเร็จ คือพูดง่ายๆว่า1 กิโลเมตรถึง2 กิโลเมตรเนี่ยที่กระจายวงรัศมีของการกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ฟรีของชาวบ้านได้ ทุกหมู่บ้าน ได้ถึง 1,000 เมตรหรือ1 กิโลเมตร ถึง2 กิโลเมตรถ้าถึง2 กิโลเมตรเมื่อไหร่ ประเทศไทยนี่โอ้จะบอกให้เลยว่าต้องเพิ่มคำว่าโคตรโคตรเจริญเลยจริงๆนะครับ แล้วผมก็พูดตลอดให้กำลังใจรัฐบาลมาตลอดเอารัฐบาลคสช.ก็เริ่มต้นแล้วเอา100 เมตรต่อมารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอนนี้ก็เอาสิครับขยายฐาน เพิ่มความแรงเข้าไปให้มันได้สัก500 เมตรได้ไหมฮะอีตอนนี้เอาเพิ่มไปอีกให้มันได้สัก500 เมตรพอรัฐบาลหน้า รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งครั้งหน้าสมัยหน้าเอาเพิ่มอีก500 เมตรเป็น 1,000 เมตรละ เอารัฐบาลต่อไปเอาเพิ่มอีก 1,000 เมตรเนี่ยเป็น 2,000 เมตรนะหมายความว่ารัศมีกระจายไปได้2 กิโลเมตรต่อหมู่บ้าน ครอบคลุมทั้งหมู่บ้านไหมครับครอบคลุมทั้งหมู่บ้าน เดี๋ยวนี้หมู่บ้านเนี่ยซอยซอยซอยจน35หลังคาเรือน50หลังคาเรือน100หลังคาเรือนอย่างเก่งก็200หลังคาเรือนรัศมีมันอยู่ที่ประมาณ1 กิโลเมตรเท่านั้นแหละครับ ถ้าสามารถทำได้สำเร็จอย่างนี้นะโอ้โหผมบอกให้เลยว่า Wi-Fi ฟรีจากรัฐบาล นี่คือระบบพื้นฐานในการบริการสาธารณะหรือสาธารณูปโภค ของรัฐบาลที่ต้องให้กับบรรดาพี่น้องประชาชน ทุกเรื่องทุกอย่างยังไงยังไงมันก็อินเทอร์เน็ตหมด แม้แต่ดูรายการของคุณเทิดเกียรติสมัยก่อนนี่ผมจัดแบบผ่านวิทยุชุมชนใช่ไหมได้ยินแต่เสียงแวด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 รัศมีแค่30 กิโลเมตร รัศมีแค่นั้นนะ ปานนั้นคนก็ฟังคนก็ติดเราก็อาศัยว่าโอเคนะเชื่อมสัญญาณอินเทอร์เน็ตกัน เชื่อมสัญญาณอินเทอร์เน็ตถ่ายทอด กระจายเสียงต่อ สามารถไปได้ทั่วประเทศเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่สะดวกเท่าไหร่ พอมาตอนหลังมันพัฒนาขึ้นถึงขนาดที่เห็นไหมเนี่ยจัดรายการสดๆไลฟ์สด เจาะเกราะความจริงในขณะนี้ เห็นภาพได้ยินเสียงเห็นภาพเหมือนดูทีวีเลยคุณไปเปิดในจอทีวีดูสิเปิดในจอคอมพิวเตอร์ในจอใหญ่ๆ32 นิ้วก็เต็ม32 นิ้วอะ หน้าเทิดเกียรติก็บาน เต็มจอใช่ไหม เพราะนั้นเดี๋ยวนี้มันมีวัฒนาการพัฒนาไปเยอะแล้ว สมัยก่อนย้อนยุคไปประมาณสัก10 ปีที่แล้วบอกว่าโอเค เราโทรศัพท์เห็นหน้ากันนี่ ใครอยากจะเชื่อไหมก็ไม่อยากจะเชื่อล่ะคนไทยคนลาวบอกโอ้มันเป็นไปบ่ได้หรอ แต่ว่าประเดี๋ยวนี้เป็นไงฮะยกโทรศัพท์ปั๊บโอ้ยอยากเห็นหน้าเจอเลยโทรศัพท์คุยกันผมโทรศัพท์คุยกับน้องตุ๊กติ๊กทุกวันเรื่องธุรกิจการค้านี่ เห็นหน้ากันทุกวัน โทรหาใครก็เห็นหน้าหมดแหละ มันเป็นเรื่องดีแล้วเวลานี้ ธุรกิจที่ฮอตที่สุดคือออนไลน์ถูกไหม ผมยังสั่งซื้อสินค้าจากออนไลน์เลย ไอ้ขายออนไลน์เนี่ย ผมไม่เคยเดินออกไปที่ห้างอะยิ่งในธุรกิจยิ่งในช่วงยุควิกฤตขนาดนี้เรื่องโควิด -19 ไม่มีกล้าเดินออกไปอะ สั่งทางออนไลน์แม้ว่าแต่เมื่อวานนี้สั่งไอ้เจ้าโต๊ะโซฟา ยางอะ ผมสั่งไป4 ชุดนะ 1,890 อ่ะ แต่ทำไมส่งมาแค่2 ชุดแกะดูเสร็จปั๊บบอกตีกลับไปเลยส่งมาใหม่เจ้าหน้าที่แม่รู้สึกไม่รอบคอบเลย ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้น เรื่องของอินเทอร์เน็ตมันจะเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง ก็ขออนุญาตชื่นชมรัฐบาลนี้ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมด้วยรัฐมนตรี ที่เกี่ยวข้องของระบบดิจิตอลเนี่ยนะครับ ก็ได้ขอบคุณนะครับที่เห็นความสำคัญกับการใช้ระบบอินเทอร์เน็ต ท่านทั้งหลายครับ เดี๋ยวเวลามันจะหมดขอดูโควิดของประเทศไทยหน่อยหนึ่งนิดเดียว นะ ขอดูโควิดของประเทศไทย ปรากฏว่าณเช้า วันที่ 14 เวลา 7:30 น.ล่าสุดตั้งแต่เที่ยงคืนเมื่อคืนถึง 7:30 น.เมื่อเช้านี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ของประเทศไทย บวกเข้าไป 2,073 ราย จากเรือนจำ ที่ต้องขัง บวกเพิ่มอีก183ราย รวมแล้วทั้งหมดเนี่ย 2,256 รายนี่คือติดเชื้อรายใหม่ ประจำวันที่ 14 พฤษภาคม 2564 ช่วงเวลา 7:30 น.หายป่วยกลับบ้านไปแล้ว 1,701 คน แต่ว่าหายป่วยสะสมไปแล้ว 34,890 ราย ผู้ป่วยที่สะสมพี่น้อง ผู้ป่วยสะสม 67,187 รายของไทยนะ ว่าเสียชีวิต เฉพาะวันนี้ตั้งแต่เมื่อคืน เที่ยงคืนมาจนกระทั่งถึงเมื่อเช้า 7:30 น.ประเทศไทยเสียชีวิตไปแล้ว30 รายอีกแล้วตายอ่ะ เสียชีวิตแปลว่าตายอ่ะ ตายไปแล้ว30 ราย แล้วมันจะต้องตายอยู่ทุกวี่ทุกวันทุกวันทุกวี่ทุกวี่ทุกวันอยู่นะ ของเรายังไม่แน่ว่ารายที่2ยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการประเดี๋ยว 9:30 น.กลับมาพบกันแล้วจะ เจาะเข้าไปหาข้อมูลข่าวสารเอาล่าสุดว่าเป็นอย่างไรประกาศอย่างเป็นทางการหรือยัง ตอนนี้พักครึ่ง30 นาที ไปฟังกฎหมายก่อน กฎหมายสายด่วนถามตอบถามตอบข้อกฎหมายของประเทศไทย ฟังกฎหมายอยู่30 นาทีแล้วกลับมาเจอกันกับ จอกออาเซียน10 ประเทศอาเซียนไทยลาวเมียนมาเวียดนามกัมพูชาแล้วก็ มาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียฟิลิปปินส์บรูไนและกลับมาเจอกันภาคภาษาลาวตอนนี้ขอพักก่อนนะเจ้าสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้า ไกล พระทรงเป็นร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการ เคียงขัตติยะไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมาไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สดุดี ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยะไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมาไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สดุดี